สวัสดีค่ะ ทำก๋วยเตี๋ยวค่ะ ต้ม วันนี้เป็นต้มน้ำซี่โครงไก่นะคะ วันก่อนไปได้โครงไก่ เอ้ยไปได้โครงไก่ ไปได้ไก่มาสองตัว ก็แล่แล่แล่เอาเนื้อออก ทำเอาเก็บไว้ทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยว วันนี้นึกขึ้นได้อยากกินก๋วยเตี๋ยว มีลูกชิ้นหมู แล้วก็ปลาเส้นนี่น่าเรียกปลาเส้นนะคะ คนอื่นเรียกยังไงไม่ทราบค่ะ หั่นเป็นชิ้นๆ นี่ ใส่กินกับก๋วยเตี๋ยว วันนี้มีลูกชิ้นกับลูกชิ้นหมูกับลูกชิ้นไอปลาเส้นลูกชิ้น เรียกเป็นลูกชิ้นก็แล้วกันเนาะ ทำก๋วยเตี๋ยวกินง่ายๆ ไม่รู้จะกินอะไรค่ะ ห่างหายไปหลายวัน ไปนั่งดู YouTube พี่บินแจกเงินให้กับพี่น้องคนไทย เห็นแล้วเป็นปลื้มใจกับพวกพี่ๆเขาที่มีที่มีการช่วยเหลือ นั่งดูทุกวันตื่นเช้ามาก็เปิดดู ดูแล้วดูยาวค่ะ ชอบดูเขา ไอ้ลูกชิ้นเนี่ยก็ซื้อสำเร็จนะคะ เพราะว่าเขาจะแช่แข็งมาที่นี่กินของแช่แข็งค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาเข้าไมโครเวฟอุ่นหนึ่งรอบให้หั่นได้ แล้วเดี๋ยวจะอีกสองรอบ อันนี้ก็เส้น เส้นก็ทำง่ายๆค่ะ แม่นาจะไม่ลวกนะคะ จะไม่ต้ม แช่น้ำร้อน แล้วก็เอาไปใส่ไมโครเวฟ เขาก็จะนิ่ม ถ้าเราต้มแล้วเดี๋ยวมันเละ เก็บได้ไม่นานนะคะนี่ มันก็จะเป็นเหมือนเส้นสดสด แค่นี้ก็พอแล้ว เดี๋ยวเราก็ใส่น้ำร้อนๆ ถั่วงอก <laughs> ถั่วงอกทำอยู่ยังไม่เสร็จ <laughs> เดี๋ยวเอานี่ไปเข้าไมโครเวฟอีกหนึ่งรอบสองรอบแล้วแต่ ให้มันร้อนร้อน น้ำซุปของเราเรียบร้อยแล้วดูสิลูกชิ้นบานฉ่างเลย บานฉ่างอยู่ในหม้อเลย ลูกชิ้นบานฉ่างนะคะ ดูบานฉ่างบานฉ่าง ลูกชิ้นหมู คุณหลวงไม่กินลูกชิ้นหมู ผักก็ไม่มี ต้นหอมผักชี ต้นหอมก็ซื้อร้านแขก ผักชีก็ซื้อร้านแขก แล้วก็กระหล่ำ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 ปี ถั่วงอกยังทำไม่เสร็จก็เลยไม่ใส่ ใส่เท่าที่มี มีเท่าที่ใส่ แค่นี้ก็กินได้แล้วค่ะ ไม่ต้องยุ่งยากอะไรมากมาย ทำกินแบบง่ายๆ สไตล์ของเรา กินได้อร่อยด้วย น้ำตาลน้ำปลาเนี่ยน้ำส้มดองก็ทำไว้ ทุกอย่างเตรียมพร้อมมีครบ พริกนี่พริกใช้พริกแบบนี้นะคะ พริกป่นเราก็มี <laughs> มีของทุกอย่างก็ทำกินได้แล้วค่ะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย เดี๋ยวเราก็จะมาจัดการทำกินกันนะคะ ผักก็ล้างแล้วเราก็หั่นใส่ อยู่ไว้ในเขียงนี่แหละ อือหือ เสร็จแล้วเราก็จะทำการกิน หิวหิวหิว ไม่กินโชว์นะคะ ทำโชว์ อืม ได้ละ ใส่ชามก่อน ใส่ชามก่อน ชามก็ชามใหญ่ๆแบบนี้ มันสบายดี เอาอะไรใหญ่ๆอ่ะ เมื่อวานรวนไก่ หม้อรวนไก่ เทไปไหนนะจ๊ะ อ๋อ ไม่มีหมูสับ ไม่ได้ซื้อ ไม่ได้ซื้อหมูสับ ไม่มีก็ไม่ต้องกิน กินเท่าที่มี เส้นหมี่ เส้นทำแบบนี้มันจะแห้งดี ถ้าลวกแล้วมันจะเละขยับหน่อยนะคะ ขยับหน่อยนะคะ อ่า เครื่องมันเยอะเกินไป ที่มันแคบ กระรำกระรำกระรำ ผักเยอะ กระหล่ำซอย เยอะๆหน่อย เยอะๆหน่อย หิวอ่ะ ไม่รู้จะกินอะไร ก็เลยทำนี่ดีกว่า เฮ้ยลืม กระเทียมเจียว กระเทียมเจียว กระเทียมเจียวของฉันอยู่ไหนเอ่ย จะไปซื้อกระเทียมมาเจียวใหม่ นี่ อันนี้กระเทียมเจียวเอง ก็มีแต่เนื้อกระเทียม เผื่อใครไม่ชอบกิน ใครไม่ชอบกิน กาก ใครไม่ชอบกินตัวกระเทียมก็กินน้ำมันนี่ แม่นาก็ชอบกินที่มันแช่อยู่ในน้ำมัน เอาหน่อยๆ หน่อยๆ แค่พอให้หอม พริกไทยของเรามีทั้งจะเอาไทย ไทยไหนอะ <laughs> เอาพริกไทยขาวพริกไทยดำแล้วแต่ชอบนะคะ โรยลงไปเลยค่ะ อืม เสร็จแล้วนะคะก็ แคบหมู แคบหมู ไหน แคบหมู แคบหมูเราก็จะทำการ บี้ค่ะบี้ บี้ค่ะบี้บี้ ซื้อเข้ามาค่ะ ไม่ได้ทำเองนะคะ อืม ซื้อสำเร็จค่ะป้าคนไทยเขาทำขาย ก็อุดหนุนช่วยกัน อุดหนุน เอาของเขามาช่วยเขาขายด้วย ซื้อกินด้วย อุดหนุนกันไป จะได้อยู่กันได้ยุคนี้สมัยนี้นะคะ แต่ป้าคนนี้เขาทำนานแล้ว เขาทำมาหลายปีแล้ว ขายดี ขายดีมากเลย ก็เรียบร้อย ก็แค่นี้เนาะ ใส่แค่นี้เนาะ เดี๋ยวเรามาปรุงที่หลัง แต่อยากจะใส่ก่อนแล้วค่อยชิม ใส่นี่ก่อนดีกว่า ตาลนิดนึง เมื่อก่อนไม่เคยกินน้ำตาลนะ พออายุมากขึ้นเริ่มชักต้องการน้ำตาล มันก็จะเปลี่ยนไปอ่ะ เมื่อก่อนจะกินแค่น้ำปลาน้ำส้ม พริกป่น น้ำตาลไม่เอา เดี๋ยวนี้เอาได้ทุกรสเลย แต่ความเค็มที่ชอบจริงๆ เค็มจะนำ ลูกบอกว่าแม่กินเค็มจนไตสั่นละ บอกดี ตายไปก็จะได้ไม่เน่า พูดเล่นกับลูก พริกอันนี้ด้วย ยาช้อน กินอะไรก็ต้องกินให้มันอร่อยอร่อย มาใช้ช้อนส้อมค่ะ เกียบใช้ตะเกียบ พริกอันนี้ก็น้ำมันหายหมดแล้ว ไปหน่อยๆ ใส่เยอะแล้วมันเผ็ดมันเผ็ด ใส่พริกป่นด้วย ถ้าจะกินต้มยำก็เอาใส่ถั่ว แล้วก็น้ำมะนาว วันนี้ขอกินรสจัดแซ่บๆ ไม่รู้มันอยากกินอะไรแซ่บๆ แล้วเราก็จะมาเอาลูกปลาชิ้นชิ้นปลา ลูกปลาชิ้น ลูกชิ้นปลา ใส่ค่ะใส่ ใส่เท่าที่อยากกินนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อืม ใส่เลยค่ะ ใส่ เสร็จแล้วเราก็จะตักลูกชิ้นนะคะ มือก็ล้างอยู่นี่แหละ ตักลูกชิ้น น้ำเราได้ที่แล้ว ตักลูกชิ้นมาเรียงก่อน ไชเท้าเราก็เปื่อยแล้ว สี่ลูกเลย เปื่อย เปื่อยสนิทยังเนี่ยไชเท้า อืม ไชเท้ารอบหลังดีกว่า หรือเอาชิ้นหนึ่งก่อน เอาชิ้นเล็กๆ นี่ เปลี่ยนกระบวยก่อน อันนี้ตักไม่สะใจ ต้องกระบวยนี้นะคะ ตักน้ำอ่ะ กระบวยแบบนี้ จะสะใจดี ราดเลยค่ะ คุณหลวงต้องใส่จะทำอะไรในอึงแน่เลย นี่ ได้แล้วก๋วยเตี๋ยวนี่เห็นไหมคะ ก๋วยเตี๋ยวของนานาก็เสร็จแล้วนะคะ มากินกันเลยค่ะ มาชิมให้ดู น้ำลายใหญ่เดี๋ยวขยับกล้องไปทางข้างหลังนิดนึง โอ้ยคุณกล้องค่ะถอยหลังหน่อยสิคะ เดี๋ยวผู้ชมทางบ้านเห็นไม่สะดวก น่ากินไหมคะ ทำอะไรก็ทำง่ายๆ อย่าทำให้มันยุ่งยาก ไม่ได้ลำบากอะไรเลย อยู่เมืองนอกเนี่ย อะไรที่ เอ้ย เลย อะไรที่ไม่มีเราก็ดัดแปลงเอา ไม่ต้องใส่ก็ได้ ชิมกันนะคะ หืม สุดยอด เผ็ดค่ะเผ็ด เผ็ดค่ะเผ็ด เผ็ดอร่อย อืม เผ็ดค่ะ บอกเลยว่าเผ็ด อีกชิ้น อืม เผ็ดหวาน เผ็ดหวาน ผักดิบหน่อย โรยด้วยผักดิบ โอเค ไปกินกันเลยค่ะ ขอตัวไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ